สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Lumira Thailand นะครับ วันนี้เรามีตัวอุปกรณ์พิเศษนะครับ ผมเป็น Power Station นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัว Backup ไฟนะฮะสำหรับโซล่าก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็ทำงานคล้ายๆกับเป็นแบตสำรองอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันมีมิลลิแอมให้มากถึง 120,000 มิลลิแอมเลยนะครับ ก็สำหรับสินค้าภายในกล่องนะครับผมก็จะมีตัว LSC 400 ตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีสายมาให้นะครับเป็นสายชาร์จนะฮะสำหรับในรถยนต์นะฮะตัวนี้จะเป็นแบบ 12 โวลต์นั่นเองนะครับก็แปลงเข้าตัวนี้นะครับสำหรับชาร์จนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะมีตัวนี้เป็นสาย AC นั่นเองนะฮะก็สามารถเสียบชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ 220 นะฮะ110 โวลต์อะไรอย่างนี้ชาร์จได้หมดเลยแล้วก็ถัดมานะฮะตัวนี้จะเป็นสายเป็น DC นะครับผม DC 12 โวลต์นะฮะทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับสำหรับใช้งานกับพวกอุปกรณ์โซล่านะฮะเป็นพวกพัดลมหรือว่าจะเป็นพวกไฟโซล่าที่เป็น 12 โวลต์นี้ได้หมดเลยนะครับลำดับถัดมานะฮะก็จะเป็นตัว user manual นั่นเองนะฮะก็อันนี้แนะนำนิดนึงนะครับผมสำหรับผู้ใช้ใหม่นะฮะที่เพิ่งซื้อไปแนะนำให้อ่านก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าจะมีในเรื่องของคำเตือนนะครับผมแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆนะฮะจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข้อมูลและสเปคสำหรับตัวนี้เลยนะครับสำหรับตัว LSC 400 นะฮะ ก็ตัวนี้นะครับผมเป็นแบตนะครับผมมี capacity อยู่ที่ 37 โวลต์นะฮะหรือว่าเป็น 120,000 มิลลิแอมนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีพอร์ตต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเลยนะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวปุ่มเลยตัวนี้จะเป็น DC on off นะครับผมตัวนี้กดเปิดปิดตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของไฟ DC ตรงนี้นะฮะ12 โวลต์2รูนี้นะครับผมจะเป็นการควบคุมตรงนี้แล้วก็ USB นะฮะก็คือ DC ทั้งหมดตัวไฟจ่ายนั่นเองนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับผมแล้ว capacity display นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของจำนวนปริมาณแบตที่เราเหลืออยู่นะฮะก็จะขึ้นโชว์มาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ปุ่มถัดมานะครับผมจะเป็นปุ่ม lamp on off นั่นเองก็คือเป็นไฟฉายนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นไฟ 1 วัตต์นะครับผมค่อนข้างจะสว่างเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เปิดปิดได้เลยแล้วก็ถัดมานะครับผมจะเป็น AC on off นะครับผมตัว AC on off นะครับผมตัวนี้นะฮะจะเป็นการควบคุมอุปกรณ์ที่นำมาเสียบข้างหลังนะครับผมก็คือฝั่งนี้นั่นเองนี่นะฮะถ้าเรากดเปิดปิดนะครับผมตัวไฟก็จะทำงานกับช่องนี้นั่นเองนะครับก็สามารถเสียบพัดลมเสียบอะไรต่างๆนานาได้หมดเลยนะครับผมที่มีกำลังไฟไม่เกิน 400 วัตต์นั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะครับผมพิเศษมากๆเลยนะฮะตัว output มันนะครับผมเป็น pure sine wave ด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับผมลองเป็นคลื่นความถี่ที่สามารถใช้งานกับไฟอุปกรณ์ที่เหมือน จะเป็นพวกพัดลมพวกตู้เย็นอะไรพวกนี้ที่วัตต์ไม่เกินนะฮะใช้ได้หมดเลยเหมือนกับไฟบ้านเลยนะครับผมเหมือนเสียบปลั๊กอยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้สามารถชาร์จด้วยโซล่าได้นะครับผมเป็นแบบ 12 หรือ 18 โวลต์ได้นะครับผมโดยสูงสุดจะอยู่ที่ 60 วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถเสียบตัว DC 12 โวลต์หรือว่าเป็นพวกหม้อแปลงอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมก็แนะนำว่าต้องเป็นแบบ 12 โวลต์แล้วกันนะฮะสำหรับตัวหม้อแปลงนะครับตัวนี้จะเป็นตัว AC input นะฮะสำหรับชาร์จตัว UPS ตัวนี้นะหรือ Power Station LSC 400 นี้นะครับก็สามารถชาร์จผ่านไฟบ้านได้เลยนะครับถัดมานะฮะตัวนี้จะเป็น USB นะครับผมตัวนี้จะค่าไฟจ่ายนะฮะจะเป็น DC 5 โวลต์ 3 แอมป์นั่นเองนะฮะทั้ง 2 อันเลยนะครับก็จะได้ประมาณ 15 วัตต์นั่นเองถ้าชาร์จเร็วเนาะส่วนถัดมานะครับผมจะเป็น DC 12 โวลต์นะฮะก็ตัวนี้สำหรับต่อพวกพัดลมอะไรที่มันเป็นแบบหัวหม้อแปลงแบบ DC 12 โวลต์อะไรพวกนี้นะฮะตัวนี้แปลงมาให้แล้วเป็น 12 โวลต์เลยนะครับไม่ต้องไปแปลงเพิ่มนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นรูระบายอากาศซึ่งจะมีพัดลมอยู่นะครับผมจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนรูปร่างดีไซน์ตัวนี้นะครับผมออกแบบมาได้แน่นมากๆเลยนะครับแล้วก็ความแข็งแรงนะครับผมก็อยู่ในระดับดีเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะน้ำหนักตัวนี้จะอยู่แค่ 4 โลต้นๆเท่านั้นนะครับผมก็ไม่ได้หนักมากสามารถพกพาไปได้นะครับไม่ว่าจะไปแคมป์ไปขึ้นเขานะครับผมหรือว่าจะไปออกทริปอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นแบบพวกไซต์งานนะครับที่ไม่มีแหล่งจ่ายไฟนะสามารถนำแบตตัวนี้ไปใช้งานร่วมได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็หาซื้อได้แล้วนะฮะที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถดูได้ที่ www.lumirathailand.com นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะฮะในการรีวิวอุปกรณ์ชิ้นอื่นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ